สวัสดีครับกับผมเด็กชายธนกรแก้วเวียง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามเลขที่ สิบสอง ครับ ในวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำพั้นช์นะครับผม ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมน้ำมะนาวสามลูกก่อนครับ โดยเราจะผ่ามะนาวโดยใช้มีดครับ หลังจากที่เราผ่ามะนาวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะบีบมะนาวทั้งหมดใส่ลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้ครับ เนื่องจากมะนาวมีเม็ดค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะใช้มีดเขี่ยเม็ดมะนาวออกครับ โดยมะนาวที่เรานำมาคั้นนะครับ เราผ่านกระบวนการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำมะนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะวางน้ำมะนาวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราฝานมะนาวเสร็จแล้ว เนื่องจากมันค่อนข้างเลอะมาก ผมขออนุญาตใช้ทิชชู่เช็ดออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราเตรียมน้ำมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาผ่าส้มเพื่อไปตกแต่งกันครับ โดยเราจะผ่าเป็นแนวขวางแนวนอนแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่าเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะยังมีเม็ดอยู่ เราจะใช้มีดในการแคะเม็ดออกไปครับ แบบนี้ครับ เราจะทำแบบนี้ในทุกๆชิ้นเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเตรียมตัวนี้เสร็จแล้ว เราจะมาผสมเครื่องดื่มกันเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ เป็นน้ำส้ม หนึ่งพัน มิลลิลิตรครับ เราก็จะเทลงไปเลยครับ น้ำสับปะรด หนึ่งพัน มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเฮลซ์บลูบอยไปจำนวน สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ น้ำเฮลซ์บลูบอย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นเราจะคนส่วนผสมทั้งสามอย่างเข้าด้วยกันครับ และเราจะเทน้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้เทลงไปเลยครับ และใส่ส้มที่เราเตรียมไว้ลงไปเช่นกันครับ แล้วเราก็จะคนเข้าด้วยกันครับ เราก็จะเติมน้ำแข็งนิดหน่อยเพื่อให้มันมีความเย็นสักหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเทน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำไปจัดเสิร์ฟกันนะครับ เราจะเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เลยนะครับ หลังจากที่เราเทเสร็จแล้วนะครับ เราจะเทน้ำแข็งลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำพลันช์ที่เราทำเสร็จแล้วลงไปเลยครับ แล้วก็จะตกแต่งด้วยเนื้อของส้มเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำหลอดไปใส่นะครับเพื่อง่ายต่อการดื่มครับ และตอนนี้เราก็ได้น้ำพลันช์ที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองชิมน้ำพลันช์แก้วนี้เลยนะครับ ตัวของน้ำพันช์มีทั้งความเปรี้ยวจากมะนาว ความหวานจากเฮลซ์บลูบอย และความหวานและเปรี้ยวจากน้ำสับปะรดและส้มนะครับ รสชาติมันออกมาลงตัวมากๆเลยครับ แล้วก็ยังมีความเย็นจากน้ำแข็งอีก อยากให้ทุกท่านได้ลองทานมากๆเลยนะครับ
และนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราจัดแต่งภาชนะให้สวยงาม และขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการล้างภาชนะนั่นเองครับ โดยวิธีการล้างภาชนะ เราจะล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาดก่อนครับ หลังจากที่เราล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาดเสร็จแล้ว เราจะล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจานครับ หลังจากที่เราล้างด้วยน้ำยาล้างจานเสร็จแล้ว เราจะล้างด้วยน้ำสะอาดอีกรอบ เพื่อนำฟองน้ำยาล้างจานออกไป เราจะทำแบบนี้กับทุกๆภาชนะเลยนะครับ แล้วเราก็จะนำไปเก็บที่ชั้นวาง ทำแบบนี้กับทุกๆภาชนะเช่นกันครับ และนี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนการทำความสะอาดภาชนะครับ
และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตวิธีการทำน้ำพลันช์ของกระผม ผมต้องขอขอบคุณสูตรจากอาจารย์นะครับผม และก็ขอบคุณครอบครัวที่คอย support ในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ และก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ